ในนามคณะผู้จัดงานเสน่ห์สุพรรณ พ.ศ. 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ประชาสัมพันธ์สินค้าวิสา
แห้วที่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วอะสมหวังมาที่นี่ด้วยนะครับถ้าเป็นสินค้าพวกอาหารนะปลาสลิดสุพรรณครับปลาสลิดดอนกำยานพี่น้องเกษตรกรที่เป็นที่ตั้งใจ
เวทีลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านวัหนึ่งค่ะ และตอนนี้เข้าสู่วิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะได้ทำการเลือกซื้อสินค้าภายในงานนี้ค่ะนะสินค้าสาลี่ค่ะก็มีจัดจำหน่ายภายในงานเช่นเดียวกันสาโทอย่างที่ท่านประธานได้แจ้งไว้ค่ะรสชาติ
เพื่อตอบสนองให้กับพี่น้องที่มาอุดหนุนมาให้กำลังใจกับ ทีม ทานอาหารอร่อย
ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจาก
ยอดออนไลน์
ภายในงานค่ะอร่อยอร่อยอย่างแน่นอนเดี๋ยวน้องเลยค่ะมามองกล้องด้านนี้นะคะโอเคจำหน่ายนะคะเป็นผู้นำหลายแบบด้วยกันค่ะนะคะปู
น้องเนยจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวพักก่อน อัน
ร้านอาหารเขาต้องการเนี่ยผมก็ส่งมีร้านอันนี้คือปูนานึ่ง
ร้านั่นเองนะคะเป็นขวดปูไรยาฟาร์มปูนานั่นเองนะคะ
ครับนั้นที่สองพี่น้องดอนมะนาวครับ
ออกจากต้นค่ะ
วังมะนาว
ดอนมะนาวครับ
ดอนมะนาว
อ่า
นะคะมีตั้งแต่สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งก็เป็นสูตร original ค่ะเป็นแบบหวาน
มันเกินแก้วแล้วเนี่ย
ได้ไหม
มันได้กลิ่นเมลอนเลยนะกลิ่นเมลอนขึ้นเลย หอมเมล
เต็มแก้วแล้วนะคะกับวิสาหกิจชุมชนสวนเมลอนทองตรามะลิฉัตรค่ะบ้านทองโยเกิร์ตเนี่ยจะเป็นรสชาติหวานธรรมชาตินะคะตอนนี้อย่างเช่นสตรอเบอรี่ เป็นนมวัวแท้ 100%ค่ะไม่มีนมผงผสมนะคะมาจากฟาร์มโคนมที่จังหวัดสุพรรณบุรี
นานเท่าไหร่แล้วครับ สามสาม สามละสามบุรีอะ
ใส่ดีๆเลยใส่ผ้าถุง
แต่ของหนูเหลือตัวสุดท้ายเมื่อวานเขาลดให้
โอ้100%แล้วไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็น บางยี่ห้อจะเป็นแยมนะแต่เนี้ยเป็นผลไม้สดครับ
ให้เลยนะคะ
ดื่มไหมลูกดื่มเลย
วันนี้วันที่สอง ไปกลับไปหมด เคยกินไหม
คุกกี้อะไรครับท่าน
คุกกี้จากซีอิ๊ว
นักเก็ตปลาสลิดค่ะ นักเก็ตปลาสลิดค่ะทำ
ไม่ได้ค่ะยายค่ะ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
บางอาทิตย์ค่ะไม่ได้ไปทุกอาทิตย์ แต่ทวารวดีค่ะ ต้องชิมแล้ว
ใครอีกอะเกษตรอู่ทองอันนี้มันอู่ทอง
ใช่ค่ะ
ครับกินบ่อยไหมอะเกษตร
3 1 2 3
ติดฟันแต่พอฟันมันไม่มี
อร่อยกรอบครับ
ถ่ายภาพ จะใส่ก็กลัวเดี๋ยวเขาขายไม่ได้ ไว้นอน
นอนกอดนุ่มนิ่มเป็นสินค้าตัวใหม่ค่ะ
มันต้องให้เด็กก่อนแล้วเนี่ยคนโตมันกอดไม่ไหว
เนี่ยค่ะ
เล็กไป
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะลูกชาย
ครับ1 2 3 101
มันไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้ค่ะไม่เป็นไร
ใช้ผลผลิตของเมลอนจากฟาร์มครับ มา
เป็นเหล้าขาวมาเนี่ย เป็นลักษณะ
ขายกัน
อันนั้นทำมาจากเราอันนี้ทำมาจากเมลอน
ใช่ ผมไม่ได้ขายไวน์ครับแต่ว่าผม
ก่อนก็ได้เดี๋ยวจะโบยหน่อยก็ได้ครับจะได้ชิมของอย่าง ครับ
ต้องคนก็
ครับ ใช่ครับมันนัวไปเลยมันทำให้ผสมน้ำผลไม้อะไรก็อร่อยซึ่งแต่ อย่างน้อยได้วิตามินซีจากน้ำผลไม้เมลอนด้วยครับ
เหมือนฟังดูดี
นวลไปเลย
ถ้าคนกัดเหล้าไม่ได้เป็นเกษตรกรโดยตรงนะครับไม่ได้เพราะว่าใช่ครับไม่มี
แต่ว่า
สวัสดีครับผมณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยท่านเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้มาอยู่ที่ซีคอนบางแค ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ วันนี้เรานำ ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตรมาแสดงและมาจำหน่ายเพื่อให้คนที่อยู่ต่างพื้นที่ของสุพรรณบุรีเนี่ยได้สัมผัสได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มาจากพี่น้องชาวเกษตรกรของสุพรรณบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารขนมเครื่องดื่มหรือว่าเป็นศิลปะหัตถกรรมต่างๆที่เป็นของดีเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยนำมาแสดงไว้ที่ งานนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 กรกฎาคมซีคอน บางแคนะครับงานเสน่ห์สุพรรณอัศจรรย์ของดีวิถีคนเมืองเหน่อ อยากเชิญชวนท่านที่สนใจ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากชุมชนจริงๆนะครับและท่านได้ช่วยเหลือพี่น้องชุมชนจริงๆช่วยเป็นกำลังใจให้เขานะครับในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพออกมาให้กับ ผู้บริโภคในกลุ่มต่างๆเนี่ยได้สัมผัสลิ้มลองดูผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องรสชาติหรือเรื่องมาตรฐานฝีมือเนี่ย ชาวบ้านไม่ด้อยกว่า คนที่เป็นพนักงาน ในบริษัทหรือในโรงงานต่างๆที่เขาทำกันแล้วเพราะเรามีหน่วยงานราชการเนี่ยได้ไปให้ความรู้ให้ความรู้และฝึกสอนในเทคนิคการผลิตภัณฑ์ต่างๆให้มันดู มีคุณค่าและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นอยากเชิญชวนท่านที่มีโอกาสได้ผ่านมาที่ซีคอนบางแคในช่วงวันที่ 18 ถึง 22 กรกฎาคมนี้นะครับแวะมาที่บริเวณงานเสน่ห์สุพรรณอัศจรรย์ของดี วิถีคนเมืองเหน่อเรามีสินค้าที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่ยอมรับและก็มีรสถ้าเป็นของรับประทานนี่รสชาติ ท่านต้องถูกใจแน่ๆเลยนะเพราะเป็นรสชาติดั้งเดิมของคน พื้นเพของสุพรรณบุรีที่สืบทอดกันมาแล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเนี่ยอยากให้ท่านมาชมและที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรของชาวสุพรรณบุรีครับให้เขามีกำลังใจที่จะประกอบอาชีพนี้พัฒนาอาชีพนี้ให้มีความ มี ยังคงอยู่กับ พี่น้องชาวสุพรรณบุรีต่อไปนะ เป็นภูมิปัญญาที่เรารักษากันมาไว้ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเนี่ยท่านจะมาเจอได้ที่นี่ แสดงออกผ่านทางผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในงานนี้ครับ งานนี้มาพบได้ที่ซีคอนบางแคเนี่ยเราจัดกันอยู่ที่ชั้น B นะครับ ลงมาจากชั้น 1 1 ชั้นอยู่ที่ชั้น B แล้วก็เปิดเวลาเปิดก็ตามเวลาห้างเลย ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจน 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มนะครับ พบกับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ดีๆ ของสุพรรณบุรีที่นี่ได้ครับ